สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอาแพะมาฝากนะคะ แพะเขาลงมากินหญ้าที่เขื่อนป่าสักนะคะ ช่วงที่น้ำลดนะคะ พี่เขาเอามาเลี้ยงที่นี่หญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ ดูแต่ละตัวสวยๆนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ แพะฝาก วันนี้จะมาพาเพื่อนๆไปเที่ยว รถไฟลอยน้ำนะคะ แต่ตอนนี้น้ำมันลดแล้วค่ะ จะพาไปดู รางรถไฟเฉยๆค่ะ พอน้ำขึ้นมาแล้วก็จะพามาดูนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะคะ อันนี้เราดูน้องแพะไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องเกอร์หรรษาด้วยนะคะ น้อง แพะมาฝากนะคะ ตอนนี้หญ้ากำลังขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็จะมีวัว มีควาย มันจะมีบ้านควายอยู่นะคะ อยู่บ้านท่าริดนะคะ อยู่คนละฝั่ง นี่ฝั่งฝั่งหัวเขื่อนนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามน้องเกอร์หรรษาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ